สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนทำการ์ด สาม มิตินะคะ เอาไว้ใช้ในโอกาสต่างๆค่ะ เช่นการ์ดวันแม่ การ์ดวันเกิด หรือว่าในโอกาสอะไรก็แล้วแต่นะคะ ซึ่งการ์ดเนี้ยค่ะ มันจะสามารถ pop up ออกมาเป็นรูปดอกไม้ สาม ดี เนาะ ทีนี้มาดูอุปกรณ์ที่ต้องใช้นะคะ อันดับแรกก็คือกระดาษสีค่ะ อันนี้ในส่วนที่จะทำเป็นตัวการ์ดด้านนอกนะคะ อาจจะใช้กระดาษแข็งนิดนึงนะคะ แล้วก็ส่วนตัวดอกไม้ที่อยู่ข้างในนะคะ เลือกใช้กระดาษสีอะไรก็ได้ แล้วก็พี่มีสองสีวันนี้มีสีแดงกับสีเหลือง สีเหลืองจะทำเป็นส่วนเกสรดอกไม้นะคะ แล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีกรรไกรแล้วก็กาว เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ กระดาษในไซส์ เอ สี่ แบบนี้นะคะ ก็จับมาพับครึ่งเลยค่ะ พับครึ่งเพื่อที่จะแบ่งออกมาเป็นสี่ส่วนนะคะ จากนั้นก็ตัดออกมา ใช้กรรไกรตัดเลยนะคะ เมื่อได้ออกมาครึ่งแผ่นแล้วนะคะ ก็พับอีกรอบนึงค่ะ นี่นะคะ พับออกมาได้จนเป็นเศษหนึ่งส่วนสี่แบบนี้แล้วก็ตัดค่ะ ถ้าเราทำแบบนี้กระดาษหนึ่งแผ่นก็จะได้อยู่สี่ สี่ สี่ดอกนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูวิธีการทำดอกไม้กันนะคะ หรือว่าใช้กระดาษเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมแบบนี้ก็พับครึ่ง ดูวิธีการกันนะ พับครึ่ง พับครึ่งเสร็จแล้วก็พับทบเป็นสี่เหลี่ยมอีกรอบนึงนะคะ จากนั้นก็พับทบอีกครึ่งหนึ่งค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นรูปแบบนี้ จากนั้นก็ตัดเป็นรูปวงตัด ตัดให้เป็นรูปกลีบดอกไม้ค่ะ อ่า นี่ก็จะได้แล้วนะคะ หนึ่งดอก ทำแบบนี้ให้ครบเจ็ดดอกนะคะ นี่ค่ะ ทำในแบบเดียวกันให้ครบเจ็ดดอก เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ตอนนี้เราทำได้ครบเจ็ดดอกแล้วนะคะ ลักษณะเป็นแบบนี้เนาะ ทีนี้ในส่วนของสีเหลืองก็จะทำคล้ายกันเลยนะคะ ที่เป็นส่วนเกสรนะคะ กระดาษ เอ สี่ หนึ่งแผ่นนะคะ ตัดออกมาเป็นแปด แปดชิ้นนะคะ ทำลักษณะคล้ายกันเลย แต่ว่าเวลาที่ตัดดอกไม้อะค่ะ ตัดกลีบดอกอะค่ะ จะทำให้มีขนาดเล็กกว่าสีแดงนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ทำหนึ่งอัน แบบนี้นะคะ จากนั้นก็ตัดค่ะ เวลาตัดข้างในอะค่ะ เราจะตัดออกมาเป็นสองแฉก เดี๋ยว พับทบตรงกลางอีกครั้งหนึ่งนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดออกมา ก็จะได้เกสรส่วนตรงกลางนะคะ ที่มีกลีบละเอียดกว่านะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะเอาสี เหลืองอะค่ะ ไปแปะในตรงกลางสีแดงนะคะ โดยใช้กาวติดนะคะ นี่นะคะ ติดตรงไปตรงกลาง ทำแบบนี้นะคะ ในลักษณะเช่นเดียวกันค่ะ ให้ครบเจ็ดดอกนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันใหม่นะคะ ตอนนี้เราได้ดอกไม้ครบ ใส่เกสรครบทั้งหมดแล้วนะคะ เจ็ดชิ้นนะคะ นี่นะคะ เจ็ดชิ้น ทีนี้ในแต่ละชิ้นค่ะ ก็จะมาใช้กรรไกรนะคะ ตัดออกหนึ่งช่องนะคะ อย่างดูตามช่องสีแดงนะคะ ตัดออกหนึ่งอัน แบบนี้นะคะ จากนั้นก็ใช้กาวค่ะ ติดประกบนะคะ ก็จะได้ดอกไม้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เหมือนกันค่ะ ทำให้ครบทุกดอกนะคะ อ่า นี่ค่ะดอกไม้ ได้แล้วนะคะหนึ่งดอก ทำเสร็จแล้วพับเก็บไว้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะ ทำให้ครบเจ็ดอันนะคะ ตอนนี้เราได้ดอกไม้ครบเจ็ดดอกนะคะ ติดเกสรแล้วก็ทำออกมาเป็นแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นให้พับเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้เนาะ แล้วก็วางเรียงกันแบบนี้นะคะ อ่า แถวตรงกลางสองอันแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะติดกาวสามจุด เดี๋ยวพี่จะมาร์กจุดที่จะต้องติดกาวไว้นะ นี่นะคะ จุดที่เราจะต้องติดกาว ชิ้นแรก สามจุด แถวกลางนะคะ เฉพาะแถวกลาง สามจุด นี่นะคะ จุดที่มาร์กไว้คือจุดที่ติดกาว ส่วนด้านข้างซ้ายขวาสองอันก็คือมาร์กตรงกลางสองจุดนะคะ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะคะ มาร์กสองจุด ส่วนที่อยู่ข้างล่างซ้ายขวานะคะ มาร์กหนึ่งจุดนะคะ ส่วนที่อยู่แถวกลางอันสุดท้ายอันนี้ไม่ต้องติดนะคะ จากนั้นก็มาเริ่มติดกาวกันเลย ติดเฉพาะแค่ตรงปลายดอกตามที่จิ้มไว้ก็พอนะคะ ในส่วนของข้างล่างไม่ต้องติดนะ วิธีการติดนะคะ เอาแถวด้านบนซ้ายขวานะคะ ติดไปก่อน แบบนี้ แล้วก็ตามด้วยอันนี้อีกอันนึงนะคะ จากนั้นก็เอาแถวกลางติดลงไป แล้วก็แถวล่างซ้ายขวานะคะ หนึ่งจุดนะคะ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะคะ งานศิลปะมันอาจจะไม่ตรงบ้างนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เพราะมันคือศิลปะ ดอกสุดท้ายค่ะ ติดลงไปเลยนะคะ ตรงกลาง นี่ก็จะได้ดอกไม้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ตั้งทิ้งไว้นะคะ รอให้กาวแห้งนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาแปะในส่วนของที่เป็นโปสการ์ดกัน ตอนนี้ดอกไม้ของเรากาวแห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใช้กระดาษค่ะที่จะใช้สำหรับที่เป็นการ์ดด้านนอกนะคะ พับครึ่งนะคะ แบบนี้ นี้ในส่วนของดอกไม้ตัวนี้นะคะ หันส่วนที่เป็นว่างๆค่ะ เข้ามาตรงกึ่งกลางนะคะ แล้วก็ติดกาวนะคะ ตรงจุดตรงนี้นะคะ หนึ่งจุด ติดเลยนะคะ พับกระดาษขึ้นมาทบค่ะ แบบนี้นะคะ อ่า รอให้กาวแห้ง พลิกไปอีกด้านหนึ่ง เหมือนกันเลย ติดกาวตรง กึ่งกลางกลีบอันนี้นะคะ กลีบบนสุดแบบนี้ หนึ่งจุดนะคะ แล้วก็พับกระดาษ เดี๋ยวรอให้กาวแห้งแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะคะ ตอนนี้กาวเริ่มจะแห้งแล้วนะคะ เดี๋ยวลองมาเปิดดูการ์ดกันนะ จับดูนิดนึงกลัวดอกไม้หลุด <laughs> นี่เป็นไงบ้างเอ่ย การ์ดสามมิตินะคะ น้องๆลองเอาไปทำดูนะคะ เรื่องในโอกาสสำคัญพิเศษถ้าจะทำการ์ดให้ใครก็ลองดูวิธีทำตามนี้นะคะ อันนี้เป็นแค่อีกไอเดียหนึ่งนะคะ อ่า อย่างเช่นเทศกาลวันแม่ที่ใกล้จะถึงเนี่ยค่ะ อาจจะทำให้คุณแม่ก็ได้นะคะ อาจจะเพิ่มข้อความคำอวยพรข้างในนี้นะคะ หรือว่าเพิ่มตรงหน้าปกเนี่ยค่ะ ลองเอาไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามชม Channel อย่าลืมกด Subscribe เพื่อดูไอเดียใหม่ๆในการทำงาน DIY ชิ้นต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ